ยาวๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หลังจากจบงานนี้ไปนะคะ ใครที่อยากจะดูอัปเดตต่างๆของเราทางโซเชียลนะคะเพจของสวนเราไปได้เลยนะคะ ไปดูอัปเดตตัวเครื่องจักรในงานเกษตรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไถ GMO นะคะหรือว่าจะเป็นรถเองนะคะ ก็มีให้เลือกนะคะให้คุณเลือกด้วยไม่ว่าจะเป็นรถไถหรือว่าเครื่องจักรต่างๆหรือว่าใครที่อยากได้ custom เป็นของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะงั้นเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ
รถฉีดยาไฮเทค มเจริญทรัพย์ คันนี้ฉีด
แล้วก็วันนี้งานวันสุดท้ายแล้ว ใครที่เอ๊ะยังลังเลอยู่ ยืนไกลๆตรงนู้นมองมาจากหน้าประตูวัดเดินเข้ามาค่ะ เพราะว่าเสียงเรารถบัง นี่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วเดินมาเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะ มาดูใกล้ๆนี่นะ ค่ะ เดินของได้เลยนะคะ เอาเลย แต่จริงๆแล้วลองได้นะคะ เพราะว่าเครื่องมือของเรา
อ่ะเดี๋ยวรถเข้าครับ เดี๋ยวถอยกลับคืนครับ
ก็จบงานนี้ไปนะคะใครที่อยากจะติดตามข้อมูลต่างๆในโซเชียลของเรานะคะ LINE Official นะคะซึ่งคุณสามารถมาที่งานของเรา
คันนี้เป็นฉีดระบบเดียวนะครับ
ของเราได้ ทางอัปเดตข้อมูล
ถือว่าเป็นรถแบบ
สามารถ
ทรงแดกนะ
เข้าไปหาได้
โครงสร้างสแตนเลสทั้งคัน
แล้วก็เอ๊ะยังไม่เคยไม่กล้าเดินเข้ามา หลังจากจบงานนี้ก็สามารถ inbox หรือว่าไลน์เข้าไปหาแชทไลน์เข้าไปหาเราได้นะคะ เพราะว่าสังเกตว่าหลายๆคนที่มาเหมือนกันแต่ยังไม่กล้าถามเอ๊ะคนอยู่ตอนนี้เรียกได้เลยค่ะคุณไม่อยู่ในกลุ่มแล้วเราได้ของแถมเพิ่ม ส่วนเราได้ของแถมเพิ่มนะคะ สามารถกวักมือเรียกพี่ๆได้เลยสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้งานวันสุดท้ายแล้วดังนั้นใครที่อยากจะดูใกล้ๆชมใกล้ๆสนใจแหละ แต่ว่าไม่กล้าเดินเข้ามาเดินเข้ามาได้เลยค่ะ
เอามาโชว์3 คันครับ
ไม่ต้องเสียดายมาดูตัวจริงของตัวรถไถ GMO ของเราได้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็นำทั้งรุ่นที่เป็น 10 ตัว 15 รอบ แล้วก็ 14 รอบมาโชว์ในงานด้วย แล้วก็เรามีราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ 65,000 เท่านั้นนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยไม่อยากใช้เงินก้อนในการออกรถไถเลย
อันนี้ก็จะเป็นรถตั ดใบครับ
อยากจะผ่อนสบายๆ เราก็มีให้คุณผ่อนสบายๆได้ถึง 36 เดือนยาวๆเลยนะคะ ผ่อนราคาเริ่มต้นเพียงแค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าสะดวกผ่อนกี่เดือนนะคะ เราก็จะมีเริ่มต้นการผ่อนที่ 12 เดือนนะคะ 24 เดือน แล้วก็ 36 เดือนนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกผ่อนกันด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากรู้ว่า
สามารถยกขึ้นยกลงได้ครับ
เอ๊ะ การออกรถไถในเรื่องของการผ่อนรถเนี่ย เราจะต้องใช้นะคะ ในเรื่องของเงินผ่อนเท่าไหร่ คุณพี่สามารถดูในนี้ได้ เราก็จะมีตารางราคาให้นะคะ ในเรื่องของเงินดาวน์เงินผ่อนนะคะ หรือว่าเอกสารที่จะต้องเตรียมใครที่อยากจะออกหรือว่าสงสัยในเรื่องของเครดิตค่ะ เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ใครที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองติดเครดิตอะไรหรือเปล่า ลองเอาเอกสารมายื่นกับเราก่อนได้นะคะ เอาล่ะเอาเป็นว่านะคะในช่วงนี้ดิฉันขออนุญาตพักเสียงสักครู่นะคะ อีกประมาณ ช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
รถตัดออกมา2คันครับ พอโดนไฟแล้วก็ดูสวยมากเลยนะสแตนเลส ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้มา ร่วมสร้าง